โต๊ดครับ ร้อนไหมครับ หนูร้อนไหม หวงพุงด้วย หนูหวงพุงเหรอลูก ขอจับหน่อยนึง โอ้ย <laughs> ขอจับหน่อยนึง อุ้ย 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 กัดด้วย เจ็บไหมเนี่ย หืม เจ็บไหมครับ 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 ขอจับหน่อย โอ้ย โอ้ย บิดหนีไปแล้ว ขอจับหน่อย ขอจับหน่อย โอ้ย โอ้ย ขอจับหน่อย รบกวนเวลาแมวนอนนะครับ รบกวนเวลาแมวนอนนะครับ ขอจับหน่อยครับ โอ้ย โอ้ย ลงทุนไปเยอะนะเนี่ย ขอจับหน่อยนึงก็ไม่ได้ เร็วๆ ขอจับหน่อย ลงทุนไปเยอะนะครับ ลงทุนไปเยอะนะครับ ขอจับหน่อยนึงก็ไม่ได้นะครับ อุ้ย <laughs>